Biztosuccess TV.
ครับการจัดงาน Startup Thailand League สองพันยี่สิบ ปีนี้นะครับก็จริงๆแล้วเราดำเนินการมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงจากรูปแบบปกติคือเราเปลี่ยนเป็นออนไลน์นะครับและทำให้เราสามารถเข้าถึงน้องๆได้มากขึ้นนะครับแต่ว่าผลที่ออกมาเนี่ยก็น่าประทับใจมากๆน้องก็มีความกระตือรือร้นนะครับแล้วก็ส่งเขาประกวดกันค่อนข้างเยอะมากแล้วก็มีความหลากหลายเกิดขึ้นในตัวไอเดียของน้องๆนะครับปีนี้เรามีทั้งหมดอยู่ สามสิบเก้า มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ให้แต่ละมหาวิทยาลัยเองเนี่ยมีการคัดเลือก สิบ ทีมที่ดีที่สุดของแต่ละมหาวิทยาลัยเข้าแข่งขันนะครับจำนวนทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบ ทีมแล้วก็คัดเลือกเหลือ สองร้อย ทีมนะครับและวันนี้ก็จะเป็นวันที่มีการนำเสนอผลงานที่ได้การ คัดเลือกไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นเป็นผลงานที่น่าสนใจแล้วก็น่าพึงพอใจมากครับ
สำหรับความน่าสนใจของทีมที่ได้รางวัลชนะเลิศโดนใจคณะกรรมการยังไงบ้างคะ
เป็นผลงานที่มีการเอาไปลองทำจริงนะครับมีการที่เอาไปเป็นเรื่องของการที่จะมีการเอาผลไม้มาขายนะครับซึ่งมันไม่ใช่เพียงแค่เป็นไอเดียละน้องๆปีนี้มีเขาเรียกว่าก้าวอีกขั้นอีกขั้นหนึ่งในการที่จะเอาไอเดียไปลองทำจริงไปเจอลูกค้าจริงนะครับแล้วก็เอาปัญหาอุปสรรคนั้นนะมาทำเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มหรือกระบวนการที่ทำธุรกิจได้อย่างจริงจังนะครับก็เลยเป็นที่ถูกใจของคณะกรรมการครับ
แล้วทางออมสินเองล่ะคะหนึ่งในผู้สนับสนุนได้เห็นผลงานน้องๆทั้งหมดแล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ในปีนี้นะคะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าน้องๆเนี่ยมีพัฒนาการเพิ่มขึ้นในทุกๆปี โดยเฉพาะทีมที่ได้รับรางวัลเนี่ยทางทางคณะกรรมการเนี่ยคงดูแล้วว่าน้องเนี่ยสามารถทำธุรกิจได้เลยและทำได้จริง ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางธนาคารออมสินเนี่ยก็พร้อมและก็ยินดีที่จะสนับสนุนให้กับน้องๆทุกๆบูธทุกๆโครงการ เพราะหลายๆทีมเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามีศักยภาพที่จะดำเนินธุรกิจต่อได้อย่างแท้จริงค่ะ
แสดงว่าทางออมสินเองก็ไม่ได้มองแค่ผู้ที่จะต้องได้รับรางวัลอย่างเดียวก็คือมองผลงานทั้งหมดเลยที่สามารถต่อยอดได้
ใช่ค่ะ ผู้ที่ได้รางวัลนี่คือหมายถึงว่าวันนั้นเนี่ยเขาทำได้ดีที่สุด แล้วก็มีผลงานที่โดดเด่นที่สุด แต่ว่าทุกๆทีมทางธนาคารมองว่าสามารถพัฒนาและต่อยอดได้ และรวมถึงธนาคารเองเนี่ยก็มี Venture Capital กองใหม่ที่สำหรับเป็นกลุ่มของ Early Stage เพื่อรองรับของน้องๆอยู่แล้ว โดยมีกองทุนเนี่ยตั้งไว้อยู่ที่ ห้าร้อย กว่าล้านนะคะ ตรงนี้ธนาคารก็ยินดีพร้อมที่จะมาสนับสนุนน้องๆ วันนี้เราก็จะอยู่ทั้งวันเดินตามบูธกับน้องๆทั้งวันเพื่อรับความต้องการของน้องๆได้เลยค่ะ
แล้วสำหรับรางวัลของน้องๆผู้ชนะทั้งสามทีมจะเริ่มมีการแบบว่าทำจริงอะไรยังไงเมื่อไหร่
อย่างที่บอกคือสำหรับผู้ชนะปีนี้นะครับได้มีการทำจริงไปแล้วนะครับแล้วเราก็กำลังอยู่ในกระบวนการสนับสนุนให้น้องๆเนี่ย ตั้งเป็นธุรกิจบริษัท แล้วก็ขอทุนสนับสนุนจาก NIA แล้วก็ทางด้านของธนาคารออมสินได้ด้วย จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะของผู้ผู้ชนะนะครับจริงๆใน สองร้อย กว่าทีมเนี่ยมีหลายๆไอเดียที่น่าสนใจอยู่ แล้วก็เราอยากจะปั้นแล้วก็ส่งเสริมให้เขาออกสู่ธุรกิจอย่างจริงจังเพราะว่าเราจะพบว่าตอนนี้อัตราการที่จะได้การจ้างงานใหม่เนี่ยค่อนข้างยากและ เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้น้องๆได้มีอาชีพมีงานทำต่อไปครับ
สุดท้ายอยากให้ช่วยฝากผลงานของน้องๆทั้งทุกทีมเลยค่ะว่าถ้าเกิดผู้ประกอบการไหนที่สนใจอยากจะมาร่วมเป็น partner กับน้องสามารถไปตามผลงานน้องที่ไหนได้
ครับก็ฝากผลงานน้องๆนะครับวันนี้ถ้าใครมีโอกาสก็มาแวะมาที่ True Digital Park ได้ที่ชั้นสามนะครับมาดู ผลงานจริงๆของน้องทั้ง สองร้อย ทีมแต่หลังจากนี้ก็จะมีผลงานที่อยู่บนออนไลน์ของ startup thailand dot org นะครับเว็บไซต์สามารถเข้าไปดูได้แล้วก็ติดตามไม่ว่าจะเป็นทั้งของ partner นะครับหรือนักลงทุนนะครับหรือจะเป็นลูกค้าเองที่สนใจก็มาสนับสนุนผลงานน้องๆนะครับที่มีความตั้งใจจริงแล้วก็อยากจะผลักดันให้น้องๆสู่เป็นธุรกิจอย่างจริงจังในอนาคตครับเขาฝากไว้ด้วยครับ